วันอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าเกิด บี ยู เอาชนะเทโรได้เนี่ย พวกเขาจะได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยถูกซอยย่อยออกไป ฤดูกาลละ สอง โควต้า พอมาปีนี้นะครับโควต้าก็ยังถูกจัดสรรเหมือนเดิมเป็น สอง ทีมนะครับ หนึ่ง ก็คือสำหรับแชมป์ลีกนะครับที่จะได้ไปเตะรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติ สอง ก็คือแชมป์ เอฟ เอ ครับนะครับที่จะได้ไปเตะรอบคัดเลือก ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคือบุรีรัมย์เนี่ยน่าจะได้แชมป์ลีกอย่างแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ไปเตะรอบแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิ์ในการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม จึงตกเป็นของทีมต่อไปตามลำดับแบบนี้ครับ อย่างแรกก็คืออันดับหนึ่งในลีก ซึ่งก็คืออย่างที่บอกครับบุรีรัมย์ได้แชมป์ไปแล้วก็ปัดตกไป อันดับ สอง คือแชมป์ เอฟ เอ ครับแชมป์ เอฟ เอ ครับตอนนี้คู่ชิงคือบุรีรัมย์และ บี ยู นะครับบุรีรัมย์ได้แชมป์ก็ถือว่าปัดตกไปเพราะว่าเขาได้แชมป์ไปแล้ว ถ้า บี ยู ได้แชมป์ บี ยู ได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติทันที สมมติ บี ยู พลาดไม่ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับโควต้าอันดับ สาม ก็คือทีมที่ได้ที่ สอง ในลีก ทีมที่ได้ที่ สาม และทีมที่ได้ที่ สี่ ซึ่งเมื่อนับดูตารางคะแนนแล้วเนี่ย อันดับ สอง คือ บี ยู นะครับ ถ้าชนะเทโรในวันอาทิตย์นี้ พวกเขาก็จะได้สิทธิ์ไปเตะ เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติทันทีเลยนะครับ อันดับ สาม ก็มีความหมายครับ เพราะอันดับ สาม เนี่ยจะได้สิทธิ์ไปเตะ เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพลย์ออฟนะครับ ซึ่งทีมที่ขับเคี่ยวกันอยู่ตอนนี้ก็คือมีท่าเรือแล้วก็เมืองทองครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไงครับ แต่ว่าก็ให้กำลังใจครับทั้งสองทีมครับ